คุณกันหรือเปล่า
เขาพูดเรื่อยพูดเรื่อยหนูบอกอ๋อ
คุณคุณกันหรือเปล่า
หนูบอกเป็นแสนเลยเหรอ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้
แล้วหนูก็เลยบอก หู
ซึ่งคือ
หนูก็เลยพูดไปคำนึง
เรานะคะ
พอพูดใส่หูหนูเยอะๆโอ้ยหนูโดนเยอะอืมตอนไปช่วยเขาอะ
ก็ จะมาเล่นเกม ที่ เป็น ep ที่สองด้วยนะคะทุกคน
พอพูดใส่หนู ใส่หนูเยอะๆเนาะ หนูก็เลย
อยากเห็นกันหรือเปล่า ไปติดตามเรื่องราวกันก่อนเลยค่ะ
ถือไอ้ตะกร้าผลไม้อะเนาะ
ไปกันเลย
แล้วก็คอเอียงแล้วก็พูด พ่อก็จะโทรมาบอกว่าเฮ้ย
นี่ไอด้า นายกล้าหรือเปล่า
มีให้พ่อสักพันสองพันไหม
เธอจะไปกลัวอะไรล่ะเจ้าเหมียว
อ่าแล้วหนูก็จะหาให้
ก็แค่หนูตัวใหญ่ๆเล็กๆที่จะมากัดพวกเรา
เออ หนูก็เลยยืนงงไง ว่าเป็นแสนนี่เอาไปทำอะไรโอ้ยเดี๋ยวก็มาตอดห้าร้อยหกร้อยอู้ยงั้นแสดงเขาตอดแกทุกๆชั่วโมงเลยมั้งเนี่ยห้าร้อยหกร้อยเนี่ย
กินเข้าไป ดูสิ พูดถึง ก็หัวเราะเลยนะ
รวมกันเป็นแสนเนี่ยอืม แล้วเสร็จแล้วเขาก็เงียบแล้วหนูก็เลยบอกว่าเท่าที่หนูจำได้เนี่ยพ่อก็เพิ่งเริ่มมาหา
มิน่า ล่ะ
ป้ากับพี่เนี่ย
มาได้หาฉันแบบเนี้ย
ตอนมาอยู่บ้านหลังนี้ไม่ใช่หรือตอนอยู่บ้านตาหมึกเขายังไม่ค่อยได้มาหาไม่ใช่หรือ เงียบ ไม่พูดเลย
คอยดูเถอะนะ
อืม
ฉันจะไปหาเธอ
ไม่พูดโอ้ยพูดต่อเนี่ยอย่าให้กูพูดนะกับพ่อมึงเนี่ย
เอาล่ะ
แล้วหนูก็เลยอืม
อ่าคุณตากันหรือยังคะ
แล้วเสร็จแล้ว
เรื่องราวตอนที่สองนะคะ
หนูไม่ได้เล่าให้ฟัง
เราก็ได้ไปท้าทายเจ้าหนูยักษ์นะคะ
ว่า อีตอน
ว่าก็มาดิฮะ
ไม่ ไม่ต้องไปเล่าให้มันฟัง
แล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะหาทางเอาตัวรอดจากหนูยักษ์ได้หรือเปล่า
ไม่ต้องไปเล่าให้มันฟังเก็บไว้แค่ตรงนี้แล้วก็น้ำขุ่นอยู่ในน้ำใสอยู่นอก
วันนั้นเราเก็บกุญแจสี
ไม่ต้องไปสนใจ
เขียวกับสีแดงได้แล้ว แล้วเราจำทางได้แล้วนะเจ้าเหมียวว่ากุญแจสีเขียวอยู่ตรงไหน ใช่ ฉันก็จำทางได้แล้วนะไอด้า
ไม่ต้องไปสนใจ
ไปไปกันเถอะอย่ามัวแต่ซีจัว
อืม อืม ว่าจะมาจะนับภาษาอะไรล่ะแม่ ลูกใครลูกยายแตนใครอ่ะ
โอ้
กับใครอีกอ่ะ
ก็มาดิ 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 เสียงมาจากตรงนี้
ไอโก้อ่ะไอโก้ลูกค่ะ
เพื่อนหนีอยู่เหรอเพื่อนเข้า
อ๋อ
safe zone เฉยเลย เพื่อนมีอะไร
อ่า
เนี่ย ก้นดู แต่เราจำเป็นต้องไปจริงๆนะ
อืม
เฮ้ย จะซีแล้วค่ะทุกคน
อืม ไม่ต้องอะไรหรอกขนาด
นี่เจ้าเหมียวฉันเจอซีแล้วหนึ่งชิ้น
ยายแตนยังโดนเอามาว่า
หนึ่งชิ้นเท่ากับหนึ่งก้าวของเจ้าหนูที่จะเห็นเรานะ
เรื่องเงินหกพันเจ็ดพันอะไรอะน่ะไอโก้หรือไอหญิงเป็นคนเอาอะ
โอเคได้เลย ไอด้าไป
อืม
เข้า safe zone กัน
ไอโก้ไม่รู้เขาพูดขึ้นมา
มัน อยู่ไหน
แม่งอ่ะ
เห็นมันไหม
แล้วเขาก็พูดอ่ะแล้วเขาก็พูดว่า เขาก็พูดอะเนาะเขาก็พูดว่าตัวเขาดีอะแหละเป็นธรรมดาคนเราพูดก็พูดเอาตัวเองดีไว้ก่อน
ก็ไม่รู้สินะ
อ่ากูก็นั่งฟังเขาบอก
โอเค เรานะคะ เก็บซีได้หนึ่งอันแล้วนะคะ
แม่กูเนี่ยนะ ลูกหลานอะล้อมหน้าล้อมหลัง อืม อืม
ได้โปรดอย่าเจอหนูยะเลย
แล้วมีอยู่เรื่องนึงหนูไม่ได้เล่าให้เอฟัง แล้วแม่ไม่ต้องไปเล่านะ
หลบก่อน
เพราะหนูไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
กลัวมาก
เพราะถ้าไม่จริงขึ้นมาเอมันจะผิดใจกับพี่หน่อย
กลัวตาย น่าจะใกล้ถึง safe zone แล้วไป
มางานพ่อ อ่า ยายติ่งบอกว่า
นี่ safe zone
ยายหน่อยอ่ะ
โอเคไปไปไปต่อ
ไม่พอใจไปพูดฟ้อง อ่า ว่าเอไม่พอใจที่ยายจวบกับพี่ติ่งพูดมึงพูดกูกับมัน
สวยแล้ว ไปด้วย
หนูก็เลยบอกเมื่อไหร่
อ้า โอ้โห
ก็วันงานไงวันที่พ่อมึงอืม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
หนูก็นึกในใจ กูไม่รู้แล้วว่าใครตอแหลกันแน่อืม
อะระหะโต
อ่าหนูคิดอย่างนี้แต่หนูนึกในใจของหนูแต่กูจะไม่บอกให้ไอเอรู้เด็ดขาด
สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต
เพราะถ้ามันรู้ขึ้นมาแล้วยายหน่อยเขาไม่ได้พูดจริงๆไอเอมันจะผิดใจกับยายหน่อยซะ
นี่ไอ้ด้านเนี่ยทำอะไรน่ะ เอาเจ้าเหมียวก็ฉันนะท่อง นะโมตัสสะนะโมตัสสะก็เพราะว่าฉันจะถวายซีดไว้ให้ไอ้เจ้าหนูยะอะมาทำร้ายแล้วไงล่ะโอ้ยปัดโท
อืม แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บ
ทำอย่างนั้นมันจะได้ไงล่ะ
หนูก็นึกในใจ
เราจะต้อง
รอ ไม่รู้เหมือนกัน
ไปหา
แต่เท่าที่หนูก็พูดไปเนาะ
ประตู
หนูก็พูดไปตรงๆเอาเหรอหนูไม่รู้หรอกว่าเอมันไป
ห้องทำพิธีเพื่อจะ ทำพิธีให้เจ้าหนูยักษ์นั้นหายไปได้
ปะทะ อะไรกับพี่แต่ที่หนูไม่พอใจพี่หน่อยอ่ะแต่ถ้าคนที่ไม่พอใจพี่หน่อยจริงคือหนู
โอเคโอเค ก็ฉันไม่รู้ว่า
เขาก็ถามมึงไม่พอใจอะไรไอ้หน่อยมันก็พี่หน่อยอ่ะเขาเป็นคนพูดเองว่าถ้าพ่อมึงเป็นไรให้บอกนะเดี๋ยวเรื่องวัดเรื่องเรื่องวัดที่กูจัดการเอง เรื่องรถรู้เรื่องรถเรื่องอะไรเดี๋ยวกูจัดการเองแต่พอถึงเวลาพ่อ ไปโทรหาเขา
เปิดแล้วไป
ติดนั่นติดนี่ติดนู่นติดนี่ไม่ว่าง ยังไปไม่ได้ สุดท้ายหนูก็ไปแก้ปัญหาพี่กิจเป็นคนแก้ปัญหา หนูก็พูดอย่างเงี้ยหนูก็แค่ว่าทำไมลูกหลานพ่อเป็นอย่างนี้วะ อันนี้หนูพูด หนูเป็นคนพูด เออเขาเงียบเลยนะ
เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้ว
เงียบกริบเลย
เจอซีดอีกแล้ว
เออ เงียบกริบเลยอันนี้หนูเป็นคนพูดหนูบอกแล้วว่าถ้าหนูเป็นคนพูดหนูรับ อะไรที่หนูพูดอะไรหนูทำหนูรับ
สองซีดเท่ากับสองเก้าที่เจ้าหนูจะเจอเรานะ
อืมแต่ไอเอหนูไม่เห็นมันมีปัญหากับใครนะมันก็ มันแค่มีบอกกับหนูว่า แขกในตลาดกูไม่รับนะ ถ้าเขามามึงรับกันแต่สุดท้ายพอเข้ามาหนูก็เห็นมันเป็นคนลงบันไดไปต้อนรับเพราะหนูไม่รู้จักว่าใครเป็นใคร หนูก็เห็นมันก็ทำ
ป้ามเจ้าหนู
มันก็เงียบเงียบกริบเลยก้มหน้าร้อยดอกไม้มุดมุดมุด
ใจเย็น เรายังไม่ทันเก็บ เจ้ากุญแจสีเขียวเลยโอเค
หนูจับได้เยอะหนูจับได้เยอะอะอย่างเรื่องอันนี้
เจอแล้วเสียงมาแล้ว โอเคไม่ใช่
ไอ
เสียงเพื่อนเราเราเก็บซีดได้แล้ว
อะไรนะ ศาลเจ้า
เราขึ้นไปบนนั้นกันเพื่อที่จะไปเก็บซีด
หนูบอกว่า มันทำได้
ไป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 
อืม เขาโทรมาเมื่อวันก่อนวันเกิด
เย้เราเจอซีดแล้วไป
เอ้ามึงยังไงเนี่ย ไหนมึงว่ามึงกลับไปทำงานกรุงเทพ
สีซีดเท่ากับไม่รอดโอ
ไม่ได้เล่าให้แม่เอฟัง้เอง แต่ทำไมเขาว่ามึงเป็นคนทำ
ต้องใจเย็นแล้วนะคะ
อ้าวกูบอกแล้วใช่ไหมว่ามันต้องทำไม่ต้องไปยุ่ง
ไหนก้าวลงไปรูนี้ไหมอะ
อ่า หนูไม่ได้เป็นคนทำ เอเป็นคนทำ
เจ้าเหมียวฉันก็ไม่กล้าเหมือนกันน่ะ
เออเอเป็นคนทำอ่ะ มันก็ต้องเป็นครอบครัวมึงทำแหละเฮ้อเอกับแม่ทำ ธุรกิจเอมัน หนูแค่เป็นคนประสานงานให้
โอ๊ ยจะไปกลัวอะไร
อ้าวมึงจะบอกว่าพอเขาทำแล้วมึงไม่ได้มึงไม่เอาตังค์เขานะ
ตั้งแต่อีพีที่หนึ่งแล้วก็ลงไปแล้วนะเจ้าเหมียว
ไม่เอา
เออจริงด้วยไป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 
เออแต่ขอหยิบยืมเขาว่ามีแต่ไม่เอาไม่ยุ่งอืมเพราะเอมันทำของมัน แล้วมันทำได้ไงล่ะ
ก็มาดิฮะ
ไม่รู้ว่าพี่ก็ดูมันไปแล้วกันถ้ามันไม่ถึงจบงานก็แสดงว่ามันทำไม่ได้
ไม่กลัวค่ะเดี๋ยวหนู เจ้าหนูเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็
ถ้ามันทำถึงจบงานชิ้นสุดท้ายก็แสดงว่ามันทำได้
น
มันก็มีอยู่แค่นี้เองพี่ไม่ต้องมาคาดเดาหรอกเรื่องแบบเนี้ย
ใจเย็นหา safe zone ก่อนหา safe zone ก่อนเอ้า
เดี๋ยวคนเขาก็พูดกันเองว่ามันดีหรือไม่ดีมันทำได้หรือไม่ได้
โอ้ตายเลยเนี่ยไอ้ด้าโอ้ยไม่เป็นไรหรอก
พอเสร็จแล้วปุ๊บเงียบ
อย่างน้อยเราก็รู้ทางแล้ว
หนูก็แค่อยากรู้เห็นเขาขนรถกันขนของกันจิกจักจิกจักวันนั้นหนูก็เลยโทรหาพี่กิ๊ฟ พี่กิ๊ฟ แกขับรถผ่านหน้าบ้านยายติ่งนี่วะ วันไหน แกขับรถผ่านหน้าร้านโอ้ยมีวันเดียวมันปิดถนนคนเดิน กูเลยต้องขนของเข้าอีเส้นนั้นอ๋อ อ่าอ๋อพี่ก็ถามมีอะไรเปล่ามีอะพี่แค่นี้แหละเคลียร์ละอืม แล้วหนูอยากรู้ไงว่ามันไปเห็นตรงไหน อ่า พอเสร็จแล้วเพราะมันไม่ไปไหนอยู่แล้ว
ได้
อ่านอกจากอยู่ที่ร้านก็เอากับเอากับข้าวไปให้หลานไปให้มันนั่นแหละ
เฮ้ยทุกคนให้กำลังใจเราโดยการกดไลค์ด้วยนะคะ
มันไม่ไปไหนอยู่แล้วอ่าแล้วพอเสร็จแล้ว
อืม
อ่ะ อีตอนที่ ตาชวง ตาหัวง้อให้เอทำอ่ะ ไอ้ตาชวงกับตาหัวเขาก็ไม่รู้เนาะ
ก็มาดิ
เขาก็ไปพูดขอร้องให้ทางเนี้ยขอให้มาพูด เออหนูพูดกับตาหัวตั้งแต่วันงานแล้ว
ไปด้วยกันนะ
หนูบอกเจก เจก
ขอบคุณที่เล่าให้ฉันด้วยนะทุกคน
เจกมีอะไรอ่ะ เจกโทรหาหนูนะ หนูกับพี่ชายเป็นคนมีเหตุผลพอ
ตอนนี้เพื่อนของเราก็ได้รอมันไปแล้วนะ
แล้วเจก ก็น่าจะสัมผัสพี่ชายหนูแล้ว
โอ้ แย่แล้ว
เอาความจริงมันไม่มีอะไร
หนูมันอยู่ฝั่งนู้นนะคะแต่เราจะไม่ได้ไปฝั่งนี้
เจกไม่ต้องไปพูดขอร้องให้คนอื่นเขามาช่วยพูดหรอก ทำไมอ่ะ
แต่ก็ไม่กล้าเหลือทุกคน
ตามภาษาคนจีนนะ เจกเจกไปขอร้องให้เขามาช่วยพูดกับหนูใช่ไหม อ่าหนูจะบอกให้นะ ถ้าหนูไม่มีใจอยากทำอ่ะ แล้วพี่ชายหนูไม่มีใจอยากทำอ่ะ เจกไม่ได้พวกหนูทำแล้ว ทำไมอ่ะเพราะเขาเป็นคนบอกว่าไม่ให้พวกหนูทำ เขาบอกว่า อย่าไปทำ อ้าวเขาก็อ้าวเลยอ้าว กูไปขอให้อีกอย่าง หนูก็บอกหนูถึงบอกเจกว่ามีอะไรเบอร์หนูมีแล้วโทรหาหนูเนาะมีอะไรคุยกันคุยกันได้หนู
โอ้
หนูไม่ใช่เด็กอมมือสี่สิบแล้วพี่ชายหนูก็สี่สิบกว่าแล้ว
ย เฮ้ ฮ่า
ตัดสินอะไรทุกอย่างได้เอง
ตอนนี้เราเจอกุญแจสีเขียวแล้วนะคะ
ไม่ต้องให้ใครมาจูงจมูก เจกไม่ต้องไปโทรหาใครไม่ต้องไปปรึกษาใครก็ตอนนั้นกระแสมันมาว่าไม่ทำไม่ทำเจกก็ไม่รู้จะทำยังไง โอ้ยมีอะไรหรอกเจกเจกไปนั่นเองหนูคุยตั้งแต่วันงานแล้ว
นายพร้อมนะ
วันที่พาแม่ลงไปแล้วไปนั่งอะนะหนูคุยเลย
อ้า
อืมหนูคุยเลย
ไปกัน
ปล่อยมันเถอะอ่านั่นแหละที่จะชวนเรือมาหา โดนอภัยสารเขาจิกใช้อยู่ตอนนั้นน่ะ โดนอภัยสารเขามาอุ้ยอย่าอะไรเลยนะประท้วงสติสตัง
เฮ้ยนี่มัน ที่ที่เราจะต้องปลดรหัสนี่นา ไปไปกัน
สติสตังไม่ได้แล้ว
นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันรู้รหัสแล้ว แปด สี่
อืม
สอง
อืม
เห็นไหมประตูเปิดขึ้นแล้ว
อืม
ชมออกไม่ได้ด้วยนะคะทุกคนโอ้
อืม อ่ะ ไอ้ด้าทำไมโทรศัพท์ไอ้ด้าเป็นอย่างงี้
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวลูก โอ้ยเครียดมา
เจอกุญแจสีแดงแล้วไปกันโอ้ โอ้พอเสร็จแล้วก็เห็น
ไอ้มันไปโดนปุ่มเกมไอ้ด้า
เสียงของ
ก็เลย อืม
ไปไป
อืม
เรารีบไปรูนั้นเลยนะสามสองหนึ่ง
อืม อืม
safe zone yes เพื่อนมาเพื่อนมา
อ่า อ่า
โคตรใกล้เลยนะคะมันมาจากรูนี้นะคะ นี่เห็นไหม
อืม
อ่าเข้าใจยัง
อืม
เข้าใจแล้วแต่ว่ามันสูงมากเฮ้ย อะไรของเธอก็ไม่รู้ เข้า safe zone ก่อน
อืม
ไปฟู
อืม
โอเคทุกคน ถ้าเราสามารถออกจากที่นี่ได้นะคะ
อืม
ให้กำลังใจเราด้วยนะคะเออตอนนี้สิบสองนาทีแล้ว
อืม
โอ้เราต้องรีบหาทางออกก่อนที่เรานะคะ จะต้องหยุดคลิปไปจากทุกคนนะคะ
อืม
โอ้ปฏิกิเสียงอะไร
อืมนั่นแหละเขาเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปสนใจเอมันต้องเป็นคนแบบเอาหูไปนาเอาตาไปไล่เยอะๆหนูโดนเยอะยายติ่งนี่หนูแบบหนูก็ตอแหลอ่ะมันก็คงว่าหนูแหละเชื่อเหอะอ่ะหนูก็ไม่ได้สนใจหนูก็ต้องอยู่แบบตอแหลจริงๆเพราะหนูอยู่ในกรุงเทพหนูต้องอยู่แบบนี้
เสียงอะไรไม่รู้
หนูจะไปเป็นคนตรงๆอย่างไอ้เอหนูอยู่ไม่ได้หรอกแม่ นี่มันต้องว่าหนูว่าหนูว่าตอแหลต่อหน้าอีกอย่างรับหลังอีกอย่างมันต้องว่า หนูไม่สนเพราะหนูรู้ว่าหนูเป็นคนยังไงอย่างน้อยคือกูก็ไม่ได้
เจอแล้ว
ไปว่าใครกูไม่ได้
พร้อมยัง
ไป
พร้อมแล้วเก็บแล้ว
ว่าใครกูไม่ได้ลืมบุญคุณคนกู ไม่มีหรอกที่จะมาว่าพวกมึงอย่างที่ว่าบ้านกูว่าพ่อกู
ตอนนี้เราได้ไม้แล้วแล้วเราจำได้นะคะว่าเราต้องไปประตูสีเขียวนะคะ
เออไม่เคย อ้าวเอาตรงๆ คนเราอะแม่ ถ้ามึงคิดว่าเงินที่ช่วยเหลือเขามาเนี่ยมึงขัดตะขิดตะขวงใจ มึงก็พูดมาเลยเปิดใจว่าเฮ้ยกูก็ช่วยพ่อมึงมาเยอะนะเออ
ไม่ได้การแล้วไม่ได้การไม่ได้การไม่ได้การ
ไม่ไม่อันนี้หนูพูดตามภาษาคนที่เขาเป็นคนชาติคนดีแม่
ไป
ถ้าคนชาติคนดีอ่ะ ถ้าหากเขาช่วยเขาช่วยด้วยใจเป็นพี่เป็นน้องเขาจะไม่พูดถึง เพราะ
คือเป็นเขาวงกตที่งงมากเลยนะคะ
เพราะคนเขาตายไปแล้ว อ่า อ่า แต่ถ้าเกิดว่า คนมันคิดจะเอาคืนจริงๆเขาต้องคุยกับพ่อตั้งแต่ต้นว่าอ่าไอ้เจ้า
อยู่กันไปก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งออก
มึงเอามาคืนกูนะกูจดไว้แล้วเนี่ยมึงเอาไปเท่านี้เท่านี้อ่า
ไป
ไม่เอา กูไม่เอาอันนั้นนะกูจะเอาแต่อันนี้อืม อืมเอาต้นคืนเขาละกันอ่า อืม อืม พอเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วหนูก็มาติดใจเออเว้ยพูดลำเลิกอยู่นั่นแล้วเว้ยเออ
โอเคฉันว่าเราไม่รอดแล้วล่ะ
นี่หนูยังคิดเลยนะหนูยังคิดเลยนะหนูไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนไปหลังนะ
เฮ้ยนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวหนูทำงานเนี่ยหนูจะหยอดกระปุกไว้เลยนะแม่ หยอดกระปุกไว้เลยนะหยอดไว้เลยหยอดไว้เลยเก็บไว้บัญชีต่างหากเลย
ได้
แล้วยายจบตายเมื่อไหร่แม่ไม่ต้องทำบุญนะแม่ไม่ต้องอะไรเลยนะเดี๋ยวหนูทำบุญด้วยเลยหมื่นหนึ่งจบ
นั้น ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่มีอะไรติดค้างกันชาตินี้อ่ะหนูทำบุญด้วยเลยหมื่นหนึ่งจบ
ตัวอย่างของเรื่องราวต่อไป ฉันว่าไอ้เจ้าหนูยักษ์เนี้ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะ
เนี่ยมันจะเอาแต่ โอ้
ไม่ธรรมดาอย่างไงเหรอ
โอ้ยเป็นแสนแสนแล้วก็มึงเอาไป
ก็ดูสิไม่ว่าเราจะออก
ทำที่มาตอดไปหาหมอหาหมอหนูก็นึกในใจโอ้ยพ่อกูเนาะ
ทุกวิธี ทุก วิธีอย่างไร ทุกทางทุกวิธีอย่างไรเราก็ไม่สามารถหนีพ้นจากมันได้
ตอนอยู่เป็นๆก็เขาก็ หาใส่ความอย่างโน้นอย่างนี้
แม้กระทั่งฉันเข้ารูเล็กๆฉันหนีได้แล้ว
ตายไปแล้วเขาก็ยัง เออ
มันกลับเอามือมาแตะฉันได้อะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเขาบอก
เฮ้ย
หนูยังจำไม่ลืมเลยหนูก็ไม่เป็นไร
ฉันโกรธ ฉันโกร
นี่หนูอะ
ธใจเย็นๆก่อนไอ้ด้า
ไม่ได้บอกกับแม่กับเอนะ
มันก็แค่เรื่องราวพวกนี้เอง
เผอิญดันมันมีปัญหาเรื่องเงินอันนี้ซะก่อน
เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้
หนูอะ
ก่อนที่เราอ่ะจะโดน
คิดของหนูไว้แล้ว
จะโดนไอ้เจ้าหนูยะนั้นกินเข้าไปเราต้องรีบหาทางให้ได้เพื่อนเพื่อนไปฝั่งนู้น
เพราะหนูจำคำที่ติ่งมันพูดยายติ่งเขาพูดไม่อยากเรียกอีเพราะอันไหนที่เขาช่วยเหลือหนู อ่าเขาก็ยังดีเดี๋ยวก็จะกลายเป็นหนูลืมบุญคุณคน อ่า
ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
หนูตั้งใจจะทำประกันให้แม่
ไอ้หนูยั กษ์ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ส่งปีละหมื่นแปด
นี
อ่าหนูตั้งใจทำเลยส่งปีละหมื่นแปด
่ เก
แล้วถ้าพึบพับ
เก โล
หนูเป็นอะไรไป แม่ก็ได้ในส่วนของหนูหนูแม่เป็นอะไรไป เอมันก็ได้ในส่วนของแม่ แล้วของเอก็จะทำ
ฉันโกรธ
เพราะที่หนูตัดสินใจจะทำ
ไม่ไหวแล้
หนูจำคำพูดยายติ่งเขาเขาพูดออกมาว่าไงป่ะ
ว